สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับ เอฟ ซี Japan ญี่ปุ่นเลยนะฮะ พี่น้องนะฮะวันนี้ได้มีโอกาสดูผมในแพลตฟอร์ม
อ่าค่ะ
นะครับออนไลน์นะครับ แล้วก็วันนี้ได้มาซื้อรถอะไรเราไปครับเนี่ย
MAZDA CX-5 ค่ะ
MAZDA CX-5 เลยนะครับ
ค่ะ
ติดตามเรามานานยังครับเนี่ยฮะ
อ่าอืมนานแล้วค่ะนานก่อนก่อนจะกลับมาประมาณสามเดือนค่ะ
นานแล้ว มาดูรถแล้วชอบไหมครับ
อ่าชอบค่ะชอบค่ะชอบทั้งชอบทั้งอ่ารถชอบทั้งคนขายค่ะ
โอ้โห ขอบคุณมาก ๆ ครับนะพี่น้องครับ อยู่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมากี่ปีแล้วครับ
อ่าสามสิบสามปีค่ะ
สามสิบสามปีแล้วนะฮะนะฮะอันนี้คือลูกชายเลยนะฮะน้องอาร์มนะครับนะฮะโอเค
ค่ะ
น้องอาร์มนี่เป็นเด็กญี่ปุ่นเลยใช่ไหมฮะโตโตที่ญี่ปุ่นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคนะเป็นไงเห็นรถแล้วชอบไหมฮะน้องอาร์ม
ครับรถคันนี้มาสด้ากับดังที่ญี่ปุ่นครับเคยเคย
ดังดังที่ญี่ปุ่น
เห็นเพื่อนก็ขับกันด้วย
อ๋อโอเค
เห็นวัยรุ่นขับกันเลย
วัยรุ่นเกิดกลับกันเยอะเลย แล้วเป็นไงฮะมาเที่ยวเมืองไทยแล้วชอบไหม
ครับชอบครับชอบกินอาหารด้วย
ครับ ชอบนะฮะ ชอบกินอาหารเมืองไทยเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยเป็นคนญี่ปุ่นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับเรียนที่
เป็นคนญี่ปุ่นเลยโอ้โหแต่พูดไทยชัดมากเลย
มหาลัยญี่ปุ่น
คุณแม่ดีนะสอนลูกสอนลูกพูดไทยชัดมากเลย
อ๋อค่ะ
นะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ที่ให้เกียรติทางเรานะนะฮะมาซื้อรถกับเราซื้อเงินสดกลับบ้านเลยนะครับนะฮะมันพี่น้อยมีอะไรฝากถึง เอฟ ซี หน่อยไหมฮะดูมาซื้อรถที่นี่ฮะเป็นไงบ้างครับ
ค่ะที่นี่รู้สึกว่าบริการดีมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากๆแล้วเป็นไงน้องอาร์มพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยได้ไหมว่า เป็นยังไงบ้างรถดูรถแล้วชอบไหม
すごくね、綺麗な色で、
อ่ะ
このね、マツダの CX-5、とってもね、いい車ですので、すごくいいなと思います。
โอ้ โอเคนะฮะนะอาริงาโตโกไซมัสนะฮะนะฮะ
ありがとうございます。ครับขอบคุณครับ
นะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะเออ เอฟ ซี ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยอยู่นางาโนะใช่ไหม
長野ครับ
นางาโนะนะเขาอยู่อยู่ที่เมืองนางาโนะนะครับ ตอนนี้กำลังหนาวเลยนะ
หนาวมากเลยครับยังหิมะตกอยู่เลยครับ
หนาวนะ หนาว หิมะตกอยู่เลยนะฮะยังไงก็ขอขอขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับ
อุตส่าห์มาออกรถพี่นะนะครับ ขอให้เอารถไปใช้แล้วมีแต่ความสุขนะครับนะฮะเอารถคันนี้ไปใช้แล้วปลอดภัยนะ
ครับ
safety นะฮะทุกเส้นทางเลยนะครับนะ
ครับ
ขอบคุณนะครับนะบ๊ายบาย